สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ คลิปวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ท่อช่วยหายใจครับ ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร เคยไปโรงพยาบาลแล้วต้องใส่ท่อช่วยหายใจเป็นอย่างไร คลิปวันนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใส่ท่อช่วยหายใจหรือ intubation มันเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกคำว่าการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย มันเป็นหัตถการทางการแพทย์อย่างหนึ่งนะครับ ที่เอาท่อซึ่งท่ออันนี้ทำด้วยยาง หรือซิลิโคนหรือ PVC มีส่วนผสมกันนะครับ ใส่เข้าไปทางปากหรือจมูกนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะใส่เข้าทางปาก ซึ่งก็จะเรียกทางภาษาอังกฤษว่า endotracheal intubation นะครับ ซึ่งในการใส่เนี่ยมันก็จะต้องมีอุปกรณ์ในการใส่เป็นเหมือนคล้ายๆตัว คล้ายๆลักษณะเป็นโลหะนะครับ ที่ไว้สำหรับงัดบริเวณส่วนของ ลิ้นนะครับ แล้วก็คอ หลังนั้นเราก็ค่อยใส่ ท่อเข้าไปนะครับ คราวนี้มันก็จะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ คนสมมติอาจจะเป็น ญาติของเราหรือคนรู้จักเรานอนโรงพยาบาลแล้วหมอแจ้งว่าต้องใส่ท่อ เราก็จะเกิดคำถามว่า ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยเหรอ ไม่ใส่ได้ไหม หรือว่ามันอันตรายไหมตอนใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็มีนาย A นะครับนาย A กำลังเดินอยู่เนาะเดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอนาย B นะครับนาย B เนี่ยเป็นเพื่อนก็อยากจะแกล้งนาย A เอา หินมาก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็โยนหินใส่ลงไปใส่นาย A นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนาย A ก็บาดเจ็บที่ศีรษะครับ เลือดออกเลยเนาะมีการบาดเจ็บศีรษะเกิดขึ้น นาย A หมดสตินะครับ หมดสติไม่หายใจเลยนะครับ กรณีนี้ไม่หายใจนะ เพราะว่าบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ มาดูกรณีที่2ก็มีต้นไม้มีรังผึ้งมีผึ้งบินอยู่นะครับนาย A ก็เดินมา ปรากฏนาย B ก็มาอีก นาย B อยากจะแกล้งนาย A ก็เลยหยิบหินมา แล้วก็โยนลงใส่ รังผึ้งนะครับ ปรากฏว่าผึ้ง ก็ไปต่อยโดนนาย A สิ่งที่เกิดขึ้นคือนาย A เกิดอาการแพ้มีหน้าบวมคอบวมเกิดขึ้นนะครับพอมีคอบวมเนี่ยปัญหาคือเขาหายใจไม่ได้ครับ เพราะคอมันบวมมาก มันเหมือนหลอดลมที่คอมันตีบมาก เขาหายใจเข้าปอดไม่ได้เลย นะครับ อันนี้กรณีที่2นะ มาดูกรณีที่3 เหมือนเดิมนาย A เดินอยู่ นาย B เจอนะครับ มีงูอยู่ที่พื้นอยู่ตัวหนึ่งนะ นาย B ก็แกล้งนาย A ไปจับงูแล้วให้มาฉกใส่นาย A พอฉกเสร็จปุ๊บ นาย A โดนพิษงูเข้าไปปรากฏว่าไม่มีแรงเลยนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะกล้ามเนื้ออ่อนแรง นาย A เนี่ยหายใจไม่ไหวเพราะว่าอ่อนแรงมากเลยนะครับอันนี้เป็นกรณีที่3จะเห็นว่าอาการหมดสติคอบวมกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ผมยกมาเนี่ยไม่ใช่โรคปอด แต่ต้องได้รับการช่วยเหลือโดยการใส่ท่อช่วยหายใจเพราะว่าอะไร เราจะใส่ท่อช่วยหายใจก็ต่อเมื่ออันแรกคือไม่หายใจนะครับจากตัวอย่างที่เห็นก็คือตอนที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเนาะนาย A ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหายใจเองไม่ได้ เราอาจจะพบในคนไข้ ICU เช่นคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นมาโรงพยาบาล กลุ่มนี้ก็ไม่หายใจเราจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับเราก็พบกรณีนี้เยอะในตอนที่มีช่วงโควิดระบาดเยอะๆแล้วผู้ป่วยเข้าไม่ถึงโรงพยาบาลนะครับมีหัวใจหยุดเต้นที่บ้านได้นะครับ อันที่2คือหายใจไม่ได้ซึ่งอย่างตัวอย่างเราก็เห็นว่า นาย A เนี่ยคอบวมหายใจไม่ได้เราจะพบในโรคอื่นเช่นบางคนเป็นมะเร็งบริเวณลำคอพวกนี้อาจจะมีการกดเบียด หลอดลมทำให้หายใจไม่ได้นะครับหรือรวมทั้งอาจจะเป็นโรคของหลอดลมเอง มีการหดเกร็งเช่นโรคหืด นะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังพวกนี้ก็ทำให้เราอาจจะหายใจไม่ได้ พวกนี้ก็จะมีการเหนื่อยมากก็อาจจะต้องรับการรักษาด้วยการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับอันที่3หายใจไม่ไหว อย่างในตัวอย่างอันนี้คือโดนงูกัดเนาะโดนพิษงูอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงใน กรณีอื่นๆที่มา ICU อาจจะเป็นเช่นโรคหลอดเลือดสมองทำให้อ่อนแรงไปครึ่งซีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้บางทีหายใจไม่ไหว เราก็ต้องช่วยเหลือโดยการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ อันที่4ก็คือการที่หายใจไม่ทันกับอะไรคำว่าไม่ทันคือไม่ทันกับความต้องการของร่างกายในขณะนั้นเช่นร่างกายอาจจะมีภาวะติดเชื้อรุนแรงติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับมีไตวายเลือดเป็นกรดพวกนี้ปอดเนี่ยจะมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือ นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายแล้วขับคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งไป ซึ่งการขับคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเอากรดออกจากร่างกายนะครับถ้าเกิดว่า เขาหายใจไม่ทันกับความต้องการร่างกายเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมีการ ใส่ท่อช่วยหายใจเราจะพบได้คนไข้ก็จะมีอาการหอบมากหายใจลึกหายใจแรงหายใจเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางคนเป็นโรคเบาหวานอาจจะมีภาวะฉุกเฉินของมีน้ำตาลในเลือดสูงร่วมกับมีคีโตนในเลือดกลุ่มนี้บางครั้งหายใจเร็วมากนะครับก็ต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็รักษาสาเหตุของโรคต่อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ท่อช่วยหายใจจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนอันแรกเลยครับเสียชีวิต แล้วบางครั้งเป็นเสียชีวิตในขณะนั้นด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าหมอบางครั้ง อาจจะให้ทางพยาบาลช่วยโทรแจ้งญาติก่อนที่จะใส่ท่อช่วยหายใจ แต่ด้วยความที่ว่าบางครั้งรอสายไม่ทัน แล้วหมอเห็นว่าเอ๊ะถ้ารอโทรศัพท์เนี่ยคนไข้จะแย่ก่อน อันเนี้ยก็จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจไปก่อนเป็นการช่วยเหลือแบบฉุกเฉินนะครับ ซึ่งอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีบางรายที่ระหว่างที่ ผมให้พยาบาลไปติดต่อญาติ ผมก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเตรียมใส่ท่อเพราะมันต้องใส่ชุดใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเรามัวแต่รอรับโทรศัพท์หรือรอแจ้งเนี่ยบางครั้งมันไม่ทันจริงๆนะครับ เราก็จะเสียผู้ป่วยไป เพราะนั้นเนี่ยเสียชีวิตนี่เป็นสาเหตุหลักเลยที่เราอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือทันทีนะครับ พิการอาจจะเกิดได้ถ้าในกรณีที่เราขาดออกซิเจนมากๆออกซิเจนไม่ไปที่สมอง พวกนี้บางทีอาจจะเกิดลักษณะคล้ายโรคหลอดเลือดสมองตามมาได้นะครับ แล้วก็มีอวัยวะล้มเหลวตามมานะครับ รวมทั้งต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น พวกนี้นี่คือไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ในการใส่ท่อ ก็มีความเสี่ยง เหมือนเหรียญมี2ด้าน การใส่ท่อไม่ใช่มีแต่ข้อดีครับ การใส่ท่อมีความเสี่ยง มีข้อเสียเหมือนกันครับ เช่น อย่างแรกคือระหว่างที่ใส่เนี่ยอาจจะมีการไอและสำลักรุนแรงได้ ในกรณีที่ผู้ป่วยรู้ตัวดีนะครับ อันที่2อาจจะมีเจ็บคอ เพราะตอนใส่เนี่ยจะเห็นว่าเราต้องมี แท่งโลหะเข้าไปเพื่อช่วยในการยกบริเวณคอขึ้นมาแล้วก่อนที่จะใส่ท่อนะครับ หรือว่ามีเสียงแหบตามมาได้ในขณะที่ใส่ เพราะการใส่เนี่ยมันจะใส่ผ่านบริเวณสายเสียงเข้าไปนะครับ พวกนี้อาจจะมีการบาดเจ็บบริเวณสายเสียงได้นะครับ บางคนมีเลือดออกครับ โดยเฉพาะคนที่มีประวัติเลือดออกง่ายนะครับ บางครั้งตอนใส่อาจจะมีผู้ป่วยบางรายอาจจะชักมาโรงพยาบาลจะมีการกัดลิ้นหรือมีอะไรก็ตาม พวกนี้บางทีมันมีเลือดออกในขณะที่เราเปิดปากเพื่อที่จะใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการบาดเจ็บอื่นๆได้ในช่องปากและฟันนะครับ ถ้ามีฟันปลอมก็อาจจะต้องขอเอาออกก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบกรณีที่แบบเจอน้อยมากๆเลย แบบมีการใส่ที่ยากมากๆ หรือใส่รุนแรงมากๆบางทีอาจจะมีหลอดลมแตก หรือมีลมรั่วในเยื่อหุ้มปอดได้นะครับ พวกนี้ก็เป็นผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ คราวนี้ใส่ท่อแล้วเนี่ยผู้ป่วยจะทำอะไรได้บ้างล่ะ อย่างแรกเลยเขาจะพูดไม่ได้นะครับ เพราะบริเวณท่อช่วยหายใจเนี่ยมันผ่านสายเสียงเข้าไป พอมันผ่านไปเนี่ยเวลาเราพูดปกติสายเสียงมันต้องมีการขยับปิดเปิดปิดเปิดนะครับทำให้เกิดเสียงออกมา แต่คราวนี้พอเราใส่ท่อไปเนี่ย ตรงนี้มันจะ สายเสียงมันก็จะค้างไว้อย่างนั้น มันทำให้ไม่สามารถพูดได้นะครับ อันที่2คือการทานอาหารจะไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่วิกฤตอยู่นะครับ อันนี้อาจจะต้องมีการใส่สายยางทางจมูกเพื่อให้อาหารสารอาหารแก่ผู้ป่วยหรือให้ยานะครับกับผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ อันที่3เราจะต่อ พอเราใส่ท่อเสร็จปุ๊บท่อตัวนี้จะไปต่อเข้ากับเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยในการหายใจนะครับตรงนี้เนี่ยผู้ป่วยบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นกับการหายใจทางท่อมันเหมือนกับหายใจผ่านหลอดลมนะหลอดกาแฟอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปคู่กับเครื่องช่วยหายใจที่เราอาจจะไม่คุ้นชินมันบางครั้งจะเกิดการหายใจไม่สัมพันธ์กันได้นะครับ ซึ่ง ระหว่างนี้ หมอที่ดูแลเราก็อาจจะมีให้ยาเพื่อให้เราลดอาการปวดหรือให้เราหลับไปอะไรเงี้ยครับเพื่อให้หายใจสัมพันธ์กับเครื่องอาจจะให้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะครับหรือให้ขณะที่เราใส่ท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเราใส่ท่อไปนานๆเนี่ยแน่นอนมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันอยู่ในคอของเรานะครับโดยปกติเวลาเราหายใจเข้าเราหายใจทางจมูกใช่ไหมครับมันก็จะผ่านขนจมูกผ่านมันพวกขนจมูกก็จะดักจับพวกฝุ่นละอองใหญ่ๆแล้วก็มีกลไกป้องกัน ของร่างกายไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราแต่พอมีท่อมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยพวกนี้มันก็ทำให้เชื้อโรคลงสู่ในปอดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งคือตัวท่อเองอาจจะทำให้เกิดเสมหะอะไรเงี้ยมากขึ้นได้ในช่วงที่ใส่ท่อนะครับตรงนี้แล้วถ้าใส่นานๆเนี่ยบางคนก็อาจจะมีบริเวณหลอดลมที่คอเนี่ยตีบตามมาได้เป็นผลแทรกซ้อนที่เกิดได้บ้างในคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจนานๆนะครับ แม้ใส่ท่อไปแล้วเนี่ยบางคนก็รอดตายแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พอใส่ท่อแล้วเนี่ย เราก็ต้องคอยติดตามเขาอีกนะครับเพราะว่าสัญญาณชีพเนี่ยอาจจะไม่คงที่นะครับมีความดันต่ำยังหายใจเร็วอยู่ยังไม่หายใจเลยพวกนี้ต้องมีการดูแลใกล้ชิดต่อไปนะครับรวมทั้งบางครั้งหายใจแต่ไม่สัมพันธ์กับเครื่องช่วยหายใจก็ต้องมีการให้ยาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ หัตถการต่างๆก็อาจจะต้องทำเช่นการผ่าตัด การแทงเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำเป็นต้นนะครับพวกนี้ก็จะมีหัตถการที่ตามมาอีกตามหลังการใส่ท่อช่วยหายใจการใส่ท่อเป็นเพียง การรักษาหนึ่งในวิธีอีกหลากหลายเท่านั้นนะครับยังมีการรักษาอื่นสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายต่อไปอีกนะครับ แล้วก็บางครั้งต้องมียารักษาโรคที่ให้ขณะนั้นอาจจะให้ทางปากทางเส้นเลือดเป็นต้นนะครับ ใส่ท่อแล้วจะหายไหม คำถามนี้เนี่ย จริงๆแล้วตอนที่เราเจอผู้ป่วยตอนแรกเนี่ยหมอคงบอกไม่ได้ทั้งหมดเพราะอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรหรืออยู่ในขั้นตอนของการตรวจเพิ่มเติมอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าสามารถถอดท่อช่วยหายใจได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นกับว่าผู้ป่วยเป็นโรคอะไรมีโรคประจำตัวอะไรบ้างและเดิมเขาทำอะไรช่วยเหลือตัวเองได้ไหมรู้ตัวดีไหมหรือเปล่าก่อนที่จะมาเจ็บป่วยครั้งนี้นะครับ มันก็เหมือนการใส่ท่อเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นสะพานอันหนึ่งนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเรารู้ว่าถ้าเรามีสะพานอันเนี้ยให้ผู้ป่วยยังสามารถ อยู่ได้นะแต่ปลายทางอาจจะยังมองไม่เห็นว่าเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ตอนนี้ถ้าเราใส่ท่อให้เขาเนี่ยเรายังพยุงเรื่องการหายใจเขาได้ที่เหลือต้องขึ้นกับตัวผู้ป่วยและตัวโรคที่เขาเป็นนะครับที่ทำการรักษาต่อไปนะครับ เราจะพิจารณาถอดท่อเมื่อไหร่บางคนก็คือส่วนใหญ่ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถอดท่อถามหมอเนาะว่าเมื่อไหร่จะถอดท่อคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าสาเหตุที่เราใส่เนี่ยมันหมดไปหรือยังเช่นถ้าไม่หายใจก็ต้องกลับมาหายใจ ถ้าหายใจไม่ได้ก็ต้องกลับมาหายใจได้ถ้าหายใจไม่ไหว ก็ต้องกลับมาหายใจไหว หายใจไม่ทันก็ต้องกลับมาหายใจทันหรือปกติแล้วนะครับร่วมกับตัวโรคที่ทำให้เกิดอาการพวกนี้มันดีขึ้นแล้วอันนั้นหมอถึงจะพิจารณาถอดท่อช่วยหายใจต่อไปต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งว่า อันนี้คือเบื้องต้นครับต้องประเมินอีกทีว่าก่อนจะถอดท่อเอ๊ะหายใจไหวจริงไหมออกซิเจนดีหรือเปล่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในปอดหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะถอดท่อช่วยหายใจนะครับ มีเรื่องของการเจาะคอบางคนเข้าใจว่าการเจาะคอกับใส่ท่อช่วยหายใจเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆเป็นคนละเรื่องนะครับ การเจาะคอเนี่ยก็คือการทำรูเปิดเพื่อช่วยในการหายใจบริเวณคอนะครับส่วนใหญ่เราจะพิจารณาก็คือใช้ในการแบบเมื่อใช้เครื่องช่วยหายใจไปนานๆหรือใช้ในการระบายเสมหะนะครับหรือว่าในกรณีที่ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันอุดตันมากๆแล้วมันรักษาไม่ได้เราก็จะพิจารณาการเจาะคอ นะครับซึ่งการเจาะคอส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่มีตัวเลขที่แน่นอนนะครับมันขึ้นกับโรคขึ้นกับการประเมินความรุนแรงด้วย แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะทำการเจาะคอเร็วเนี่ยอาจจะพบได้นะครับในช่วง 7-10 วันแรกที่คุณหมอจะแนะนำเจาะคอเช่นอุบัติเหตุรุนแรงทางศีรษะคิดว่าพยากรณ์โรคไม่ดีมากๆไม่น่าจะฟื้นในช่วงเป็นเดือนเป็นสัปดาห์นี้ไม่น่าจะฟื้น หรือว่ามีการบาดเจ็บต่อสมองนะครับหรือว่าในพวกกลุ่มไขสันหลังพวกนี้บางทีเราจะพิจารณาทำการเจาะคอเร็วขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวโรคขึ้นกับ สภาพผู้ป่วยขึ้นกับหมอเจ้าของไข้ด้วยมันมีปัจจัยอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะครับ มีคนถามว่าเอ๊ะเราไม่ใส่ท่อไม่เจาะคอจะได้ไหม ถ้าสมมติวันหนึ่งเราเป็นโรคหนักเราไม่อยากใส่ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับตรงนี้ได้มันมีหนังสือแสดงเจตนาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอยู่นะครับซึ่งมีกฎหมายประเทศไทยว่า เราสามารถเลือกที่จะไม่รักษาโดยวิธีการใส่ท่อช่วยหายใจได้ถ้ามองว่าอันนั้นมันเป็นวาระสุดท้ายชีวิต มันเป็นเพียงเพื่อยืดการทรมานให้ยาวนานมากขึ้น อันนี้เราสามารถทำหนังสือได้นะครับในแต่ละโรงพยาบาลมันก็จะมีอย่างภาพที่เห็นนี้ก็เป็นตัวอย่าง การเขียนหนังสือ ไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลเราเบอร์ติดต่อมีญาติอะไร แต่พวกนี้มันจะต้องมีข้อกฎหมายแล้วก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อนสำหรับญาติที่ใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้ติ๊กว่า ข้าพเจ้าขอปฏิเสธการรักษาดังต่อไปนี้นะครับ เช่น เจาะคอเพื่อใส่ท่อช่วยหายใจ การใช้เครื่องช่วยหายใจ การให้อาหารทางสายยางนะครับ การเข้ารักษาในห้อง ICU เห็นว่าพวกนี้มันต้องทำตอนที่เรารู้ตัวดี มันเป็นการวางแผนล่วงหน้า เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวกระทันหัน ซึ่งพวกนี้มันจะต้องมีการทำล่วงหน้านะครับ แต่เพราะนั้นคำถามที่ว่า ไม่ใส่ท่อไม่เจาะคอได้ไหมได้ มันมีการหนังสือแสดงความประสงค์อยู่นะครับ มันเป็นการวางแผนในชีวิตของเรานะครับ โดยสรุปก็นี้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ว่าเป็นอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็พูดถึงการเจาะคอ หมอที่ดูแลเราอยู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยให้ข้อมูลนะครับ และให้ญาติเนี่ยหรือผู้ป่วยเนี่ยทำการตัดสินใจร่วมกันนะครับ เราสามารถเลือกจะไม่ใส่ท่อไม่เจาะคอได้ตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ในประเทศไทยมีอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นก็คืออยากให้เรารู้ว่าวันหนึ่งเราก็มีโอกาสที่อาจจะต้องใส่ท่อ หรือว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะครับ เราเอาพวกนี้ต้องวางแผนไว้ สุดท้ายแล้วที่ผมบอกว่าการใส่ท่อมันก็เหมือนสะพานเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราดูแลไปเรื่อยๆ เรารู้ว่าคนไข้เป็นโรคอะไร การรักษาเป็นอย่างไร คอยดูแต่ละวันแต่ละวันคนไข้ค่อยๆดีขึ้น เราก็จะเห็นชัดขึ้นว่าปลายทางของสะพานนั้นเนี่ย มันก็มีทางออกอยู่นะ มันก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถถอดท่อได้และกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ ครับสำหรับในคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ข้างล่างเพื่อ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ